กำลังใจกันเพียบเลยเอ้าเชิญแนะนำตัวก่อนเลยครับน้องๆ
สวัสดีครับพวกเรา789 Trainee
สวัสดีครับผมพิมินครับ
สวัสดีครับโอโบครับ
สวัสดีครับออโต้ครับ
เป็นไงครับพี่แบมน่ารักสมชื่อแก๊งแมวเหมียวไหม
แก๊งแมวเหมียวน่ารักมากเดี๋ยวเราได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแมวเหมียวแน่ๆนะฮะแต่ก็งั้นถามเลย
อ่ะ
น้องๆเป็นแฟนๆของ Marvel อยู่แล้วคือแบบว่าชอบหรือว่ารอคอยตัวละครไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
งั้นผมขอก่อน
เอาเหรอได้เลยได้เลยโอโบมา
อ่า ตัวละคร
ตอบยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเสียงกรี๊ดดังนิดนึง
ตัวละครโปรดของผมคือกัปตันมาเวลเลยนะครับผมเพราะว่าในเรื่องกัปตันมาเวลเนี่ยคือแบบเขาแบบเป็นผู้หญิงที่แบบแข็งแกร่งมากใช่ไหมทุกคน แล้วแบบว่าพวกเขาก็มีพลังพิเศษบินได้ไปในอวกาศภายในแบบไม่กี่วิเลยผมชอบตัวละครนี้มากเลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้เขาจะไม่ได้มาฉายเดี่ยวแล้วเหมือนในหนังเพราะว่าครั้งนี้เขามากับโมนิก้าแรมโบ้แล้วก็มิสมาเวลด้วยเพื่อ ต่อสู้กับวายร้ายเป็นทีมนะครับ
เก่งมากงั้นก็คือรอดูเลย รอดูกันเลยนะออโต้บ้างครับ
โตครับ
ก็ส่วนตัวนะครับ
รอแป๊บนึงฮะรอแป๊บนึงฮะนี่
ส่วนตัวผมตั้งหน้าตั้งตารอคุณพักซอจุนเลยครับ ผมเชื่อว่า
เอาสายเกาใช่ไหม
หลายๆคนก็รอคนคนนี้เหมือนกันครับ เพราะว่าปกติเขาก็จะเล่นซีรีส์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าครั้งนี้เขามาในเรื่อง The Marvels เลยครับ ก็เป็นบทบาทใหม่ๆ ที่พวกเรายังไม่เคยเห็นด้วย ก็ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ
เรื่องนี้เขามารับบทเป็นแบบปรินซ์ยานะเป็นเจ้าชายแห่งดาวอารมณ์ดีอารมณ์ดียังไงเดี๋ยวเราค่อยรอดูกัน
ใช่ เออ เดี๋ยวรอดูแต่โอ้โหดูจากด้านหลังนี่คือหมอกระจายเช่นเดียวกันนะ
ถูกต้องครับผม
พี่พักซอจุนของเรานะฮะ
แต่รู้กันอยู่นะมาเวลเนี่ยเห็นเราหล่ออย่างนี้มีซ่อนฮากันเยอะ
ถูกต้องรอติดตามนะครับมินบ้าง
ครับก็สำหรับตัวผมเป็นทาสแมวอยู่แล้วนะครับ ก็เลี้ยงแมวชื่อหมาอยู่แล้ว
เนี่ย ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ก็ด้วยความที่เป็นทาสแมวผมก็รอตัวละครหนึ่ง ชื่อว่าน้องกูส
น้องกู
ใช
กูส่
น้องเป็นเฟอร์เคน
ไม่ต้องรอเลยครับกูสอยู่นี่แล้ว <laughs> อันนี้คือเค
นี่
แมวส้มอ๋อเชลวิน
วิน พี่เควินนะฮะโอ้มาแบบว่าตามธีมเลยนะเพราะเรื่องนี้มีน้องกูสด้วย
ใช่แมวส้ม
แมวส้มนะฮะหรือว่าเฟลอร์เคนนั่นเองถูกไหม
ถูกต้องครับผมเรียกได้ว่าเห็นหน้าตาเป็นแมวส้มแต่จริงๆแล้วข้างในอาจจะเป็นเอเลี่ยนที่พร้อมเขมือบให้ทุกคน
เอาเหรอ พี่แชมป์ต้องลองเดินเข้าไปเลยนะฮะอาจจะโดนเขมือบ
ไม่ครับผมจะไม่ทำอย่างนี้ครับเพราะว่าเขาจะกินเฉพาะคนชั่วครับผม
อยู่นี่หน่อย เอาเหรอฮะงั้น
ถ้าผมไปอ่ะผมไม่รอด
คุณโดนกินแน่ใช่ไหม
ผมไม่รอด
งั้นอยู่บนเวทีกันต่อดีกว่าเอามินเล่าต่อครับเมื่อกี้
ครับผม
ก็จะมีกูใช่ไหมครับ แล้วผมก็แบบเหมือนได้แอบดู trailer นิดนึงแล้ว แล้วก็ แอบไปนับมาเห็นว่าแบบมีแก๊ง
อ่าฮะ
Flerken 11 ตัว
11 ตัว
เลขงวดนี้จะออก10 11เลย
อ่า
แอบใบหวยแอบใบหวย
มีใบ
ใบนั่นแหละครับ
<laughs> ไม่รู้นะแค่พูดลอยๆแต่ว่าที่สนใจก็คือชื่อของน้องแมวคนนี้แหละฮะชื่อว่า
ชื่อน้องหมาครับ
ชื่อน้องหมา
อันนี้จริงใช่ไหมฮะ
ชื่อ
แมวชื่อหมา
ใช่ครับ
แล้วมีหมาที่
มีหมาชื่อแมวอยู่ที่เชียงใหม่ อยู่ที่บ้าน
ทุกคนรู้ไหมมีหมาชื่อแมวอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวอันนี้คือแบบเหมือนโดนพลังคอสมิกยังไงไม่รู้นะเนี่ย
ถูกต้องตรงกับคอนเซปต์หนังมากเลยก็คือสลับตำแหน่งกันสลับกันมั่วไปหมดเลย
เออ จริงเป็นอย่างนั้นเลย
อันนี้ก็หมาเป็นแมวแมวเป็นหมาโอเคครับผม
อยากถามที่มาที่ไปอะฮะ
เหมือนเป็นแค่แบบ trick ในการตั้งชื่อแก้เคล็ดเฉยๆครับ
อ๋อเห
ใช่แบบ
รถคันนี้สีแดง
รอ
ใช่ feel นั้นเลยเหมือนแบบแค่อยากให้แมวมันแบบขี้อ้อนเหมือนหมาแล้วก็หมามันแบบนิ่งๆเหมือนแมว
เอาต่อเหรอโอเค
แล้วได้ผลไหมครับอันนี้
ได้ผลนะครับ
อ๋อก็ได้อยู่นะโอเคโอเคโอเค
คนไทยครับคนไทย
<laughs> แต่ก็อย่างที่มินบอกนะคือมี Flerken นับได้แล้ว11ตัว
11 ตัวครับ
แต่ละคนวิเคราะห์หน่อยว่าแบบแต่ละแบบเขาจะมีบทบาทอะไรยังไง Flerken ในภาคเนี้ย
ผมว่าตัว Flerken จะมีบทบาทในการเป็นตัวน่ารักนะจากดูใน trailer แบบเห็นมันน่ารักแล้วมันก็แบบจู่โจมโจมตีแล้วมันก็แบบไปเป็นแก๊ง11ตัวเห็นใน
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
trailer อยู่แต่ว่าในท้าย trailer ผมแอบเห็นแบบมันอ้าปากแล้วมันก็มีอะไรสักอย่างออกมาจากปาก
โอ้โห
แล้วมันก็เขมือบแล้วก็ ศัตรูหายไปแล้ว
อ๋อเหรอเมื่อกี้อาจจะดูไม่ทันเพราะเขาแบบว่ามีอะไรออกมาจากปากเร็วมากขออีกทีได้ไหมฮะถ้ามีอะไรออกมา
ใช่
ยังไงฮะ
จากปาก โอ้โห
โอ้โห คุณเพิ่งมอบท่าเต้นใหม่ให้กับ Marvel Studio เลยนะฮะเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ ใครเก็บเป็นบูมเมอแรงทันนี่น่าจะฮานะฮะเอออ๋อเหรอก็สามารถรอดูได้
ใช่ ก็จริงๆแบบว่าคือผมอะชอบแมวแต่หลายๆคนไม่รู้ว่าจริงๆอะผมแพ้ขนแมว
อ๋อเหรอ
ใช่จริงๆผมแพ้ขนแมวครับแต่ว่าก็ แบบว่ามันก็นานแล้วมันก็อาจจะไม่แพ้เราก็ได้
เออ เออ
สู้ไปเดี๋ยวมันชนะเอง
เออ
มีให้ทดสอบด้านหน้าสุดนะครับ
<laughs> เดี๋ยวลงไปทักทายได้
ได้นะฮะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ใครต่อดีออโต้ไหมได้เลย
ออโต้ฮะ
ก็ครั้งนี้นะครับน้องกูสก็มากับเหล่าแก๊งแก๊ง Flerken ใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่าแบบมันจะต้องมีแผนการลับอะไรสักอย่างแน่เลยผมก็เลยคิดว่า น้องๆอ่ะจะต้องมาครองโลก
แมวไงแมวอันตรายกว่าที่เราคิด
เอาเหรอ
จริงไหมครับน้องเควิน ผมเชื่อเพราะเราเคยไปอ่านกันมาไงว่าจริงๆแล้วแมวมันแบบอยากครองโลกนะฮะ
<laughs> เหรอมีเป้าหมายในการครองโลก
ผมเคยบอกว่าผมเคยอ่านเจอว่านักวิทยาศาสตร์เขาวิเคราะห์มาว่าแมวอ่ะมองเจ้าของว่าเป็นแค่แบบสิ่งมีชีวิตตัวใหญ่หน้าโง่หนึ่งตัว ที่แบบมาปรนเปรอ ดังนั้นน้องพูดถูกนะฮะ
ความแมวความแมว อ๋อเหรออ๋อเหรอ
อันนี้เป็นเรื่องจริงจังนะฮะ
อ๋อเหรอโอเคโอเคออโต้มีแบบวิเคราะห์จริงจัง อ่าฮะครับผมอ่ะมินบ้าง
ของผมเห็นต่างจากออโต้นิดหนึ่งครับ
เฮ้ย
ผมคิดว่าแบบน้องอาจจะไม่ได้ กลุ่มเฟอร์เคนใช่ไหมครับก็แบบอาจจะไม่ได้แบบคิดแผนการครองโลกสักเท่าไหร่แต่แบบ
เออ
น่าจะใช้ความน่ารักของตัวเองให้เป็นประโยชน์ในการแบบไปอ้อนเหล่าวายร้ายในเรื่องอะไรแบบนี้อาจจะแบบวายร้ายเห็นว่าแบบเอ้ยน่ารักจังเลยแล้วก็ยอมแพ้จบ
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
เดินใจเดินใจ
เอาก็เป็นได้
อาจจะเป็นไปได้
ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการแบบพิชิตวายร้าย
ยอมไหมครับ ยอมไหมครับทฤษฎีคุณกับทฤษฎีเขา
เออยอมก็ได้ผมชอบแมวมาก
เอาเป็นว่าคำตอบจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้แน่นอน
ถูกต้องครับผมจองบัตรได้แล้วนะ
ใช่แล้วให้น้องๆได้ช่วยชวนหน่อยดีกว่าชวนทุกคนที่มาวันนี้มาให้กำลังใจน้องๆให้ได้รับชมด้วยกันครับกับ The Marvels ครับ
ครับผมก็สำหรับ ผมก็อยากจะชวนแบบทาสแมวทุกคนแล้วก็หรือใครที่ไม่ได้เป็นทาสแมวด้วยก็มาดูเรื่องนี้ด้วยกันนะครับก็ถ้าใครดูจบแล้วอาจจะเป็นทาสแมวเหมือนผมก็ได้
ผมต่อเลยนะครับก็
ได้เลยออโต้
ผมขอฝากทุกคนไปดูหนังเรื่อง The Marvels ใช่ไหมครับมาลุ้นกันว่า3ผู้หญิงแข็งแกร่ง3คนนี้จะต่อสู้ยังไงแล้วก็ตอนจบเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็อย่าลืมมาดูกันวันที่8พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
ขอบคุณออโต้ครับโอโบครับ
ของโบนะครับก็หลายๆคนใน789จะชอบเรียกผมว่าแมวอิ่มนมนะครับไม่รู้ทำไมหรือเพราะว่าผมยืนอย่างนี้หรือเปล่า มันดูเป็นแมวอิ่มนมตัวไหนผมก็ไม่รู้นะครับแต่ก็หลายๆคนจะชอบแซวผมนะครับ ก็จริงๆจะฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับผมตื่นเต้นที่จะได้ดูทั้ง3คนอยู่ด้วยกันเลยกัปตันมาเวลโมนิก้าแรมโบ้แล้วก็มิสมาเวลนะครับก็ฝากไป ดูหนังด้วยนะครับผมสามาร
ได้อีก 2 วันเท่านั้น
ถซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
โอเคขอเสียงกำลังใจหน่อย
เย้ถูกต้องแล้วนะฮะ เย้ เป็นไงบ้างทุกคนเขารอดูแล้วกับเราซูเปอร์ฮีโร่ทั้ง3แต่วันนี้เชื่อว่าทุกคนฟินมากๆกับน้องๆทั้ง3คนที่อยู่เวทีเดียวกันตอนนี้มีความสุขไหม
ถูกต้องครับ
โอเคอ่ะรอติดตามนะครับน้องๆอันนี้คือท่าอะไรฮะ
อ๋อ
เมโนโบเลย
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่ใช่
เป็น
ได้มีแบบท่าส่งท้ายไหม
ไม่ผมขออธิบายก่อนจริงๆท่าเนี้ยเป็นท่าพี่มินครับพี่มินจะชอบแบบตอนสมมติพี่มินกินชานมเสร็จพี่มินจะแบบ
ได้ อ๋อเหรอ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
อาการแมวหลีน้ำตา
อ๋อ แล้วผมก็เลยติดครับแล้วออโต้ติดไหม
โอเค
ก็ติดจริง
เรามาทำพร้อมกันไหม
เอามาทำพร้อมกันครับ
อ่ะ
ลาเวทีด้วยท่านี้
สาม อ่ะสามสองหนึ่ง
2 1
มินโอโบออโต้ครับ789 Trainee
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับน้องๆขอบคุณครับ
ได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยมานั่งดูความพิเศษต่อไปเลยบนเวทีนะ